แน่วแน่ เพื่อฟังธรรม อันเป็นแนวทางข้อปฏิบัติ ให้ถึงความดับทุกข์ ทำไมจึง มาดับทุกข์กัน ก็เพราะว่าคนเรามันมีทุกข์ แต่คนหากไม่รู้จักทุกข์ บางคนรู้จักทุกข์ แต่ไม่รู้จักหนทางดับทุกข์ นี่เป็นปัญหา ที่เราจำต้องมา อบรมกันฟังธรรมคำสอน ของพระพุทธเจ้า ก็ด้วยเหตุผลดังกล่าวมานั้น คนที่ไม่รู้จักทุกข์ ก็เพราะเหตุว่า มันมีเหยื่อล่อจิตใจให้เพลิน ให้เมาไป ในสิ่งที่น่ารักใคร่พอใจต่างๆ สิ่งล่อใจอันนั้นแหละทำให้คนเราไม่รู้จักทุกข์ ไม่เบื่อต่อความทุกข์ ผู้ใดหักห้ามจิตใจของตนได้ ไม่หลงไปตามเหยื่อล่อดังกล่าวมานั้น จิตหยุดนิ่งอยู่ในปัจจุบัน เมื่อจิตหยุดนิ่งอยู่แล้วมองดูรอบตัวนี่ก็ย่อมเห็นได้เลย เหมือนอย่างเรายืนนิ่งอยู่นี่ แล้วเรามองดูอะไรต่ออะไรนี่เห็นชัดไปหมดเลย ถ้ากำลังวิ่งอยู่นั่นไม่มองอะไรก็ไม่ชัดหรอก เป็นอย่างนั้น นี่ก็เหมือนกันแหละ เมื่อจิตใจฟุ้งซ่านเลื่อนลอยอยู่เนี่ย จะไม่รู้แจ้งในความจริงสิ่งต่างๆได้ ดังนั้นแหละพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงสอน ให้ คนเรานี่ฝึกจิต ที่ฟุ้งซ่านเลื่อนลอยให้มันสงบให้ตั้งมั่นลงไป เพื่อจะได้รู้ แจ้ง ในสิ่งที่ หลอกลวงจิตใจให้หลงละเมออยู่ในวัฏสงสารอันนี้มานมนานแล้ว ก็จะได้รู้ ว่ากิเลสนั้นมันเป็นมายา เมื่อมันรู้แจ้งขึ้นมาแล้วมันจะรู้ว่ากิเลสนั้นเป็นมายา เครื่องหลอกลวงจิตใจนี้ให้หลง ทำไมยังว่ามันเป็นมายา เป็นมายาก็อย่างเช่นคนเรานี่นะไปอย่าไปยกเอาในสิ่งที่ไม่มี มาพูดกัน เมื่อมีอัตภาพร่างกายอันนี้มาแล้ว ก็เมื่อโลกเขาสมมติว่าแม้คนนี้สวยงาม อย่างนี้นะตัวเองก็หลงว่าสวยงามจริงๆอะไรประดับประดาตกแต่งร่างกายด้วยดอกไม้ของหอมเครื่องทาเครื่องย้อม เครื่องผัดผิวต่างๆ เพื่อที่ให้คนเขามองเขาจะได้รักใคร่ เขาจะได้เข้าใกล้ชิด ก็จะได้ติดต่อได้สัมพันธ์กันไป นี่แหละ เมื่อสัมพันธ์กันไปแล้ววันนี้ ไอ้ความทุกข์ที่เกิดจากการสัมพันธ์กันนั่นมันก็ติดตามมา อย่างเช่นผู้ครองเรือนทั้งหลายนี่แหละ ผู้ที่ครองเรือนมาแล้วนั่นคงจะมองเห็นความทุกข์ ของการครองเรือนนะ มาด้วยตนเองทีเดียว แต่ว่าคนส่วนมากมันรู้จักแต่ความทุกข์ แต่มันไม่รู้จักทางดับทุกข์เหล่านั้น ไม่ทราบว่าจะดับทุกข์เหล่านั้นโดยทางไหน เว้นเสียแต่ผู้ที่ได้สดับตฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้นแหละ จึงจะรู้หนทางดับทุกข์เหล่านั้นได้ เอาเถิดผู้ครองเรือนก็ได้ครองไปแล้ว แต่ว่าอย่าไปครองแต่เรือน พระพุทธเจ้าทรงสอน ให้ครองศีลครองธรรมบ้าง ครองบุญกุศล อย่างนี้จึงจะ พอได้ดับทุกข์ทางใจได้อยู่บ้าง ถ้าไปครองแต่เรือน ไปมีจิตใจผูกพันอยู่แต่เรือน มันก็หลงสำคัญว่าสิ่งนั่นก็ของเราสิ่งนี้ของเรา เมื่อมันสูญหายไปก็เป็นทุกข์เดือดร้อน นั่นแหละครองแต่เรือน ไม่ครองศีลครองธรรม มันก็ได้รับความเดือดร้อน ถ้าครองศีลครองธรรมด้วยอย่างนี้ เมื่อครองธรรมก็หมายความว่าทำใจให้เป็นกลาง วางใจให้เป็นหนึ่งได้อันนี้แหละเรียกว่าครองธรรมพูดสั้นๆ เมื่อจะทำใจให้เป็นหนึ่งได้แล้วอย่างนี้ มองดูการครองเรือนมองดูทรัพย์สมบัติ ข้าวของเงินทองอะไรต่ออะไรมันก็จะมองเห็นเป็นของไม่เที่ยงไป ตามกฎธรรมดาของมัน เมื่อสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ทนได้ยากลำบาก สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นก็เป็นอนัตตา เพราะมันบังคับไม่ได้ ถ้ามันบังคับได้มันก็เป็นอัตตา พอมันบังคับไม่ได้นะมันจึงรู้จักสูญเสียไปทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้ารู้ชัดตามเป็นจริงอย่างนี้แล้ว อะไรจะเสียหายไปก็ไม่เศร้าโศกเสียใจ แม้จะได้อะไรมาก็ไม่ปลื้มใจไม่ดีใจ จนเกินขอบเขต เพราะว่ารู้อยู่แล้วสิ่งที่ได้มานะมันไม่เที่ยง ไม่ยั่งยืนอะไรเลย บริโภคไปใช้สอยไปก็สึกหรอไป ชำรุดไป สูญหายไป หมู่นี่มันก็มีมาอยู่แล้ว ทุกคนก็ได้ผ่านมาทั้งนั้นเลย ผ่านมาแต่ว่าคนเรามันทั้งไม่ได้พิจารณา ให้ถึงความจริง เมื่อได้พิจารณาให้ถึงความจริงอย่างว่านี้แล้ว มันก็ดับทุกข์ทางใจได้ เมื่อใจเป็นกลางอยู่แล้วมันไม่ทุกข์คนเรานะ ที่มันทุกข์เพราะใจมันไม่เป็นกลาง มันเอียงไป ข้างรักบ้าง เอียงไปข้างชังบ้าง เอียงไปข้างหลงบ้าง เอียงไปข้างกลัวบ้าง เนี่ยจิตใจมันลำเอียงอยู่อย่างนี้แล้ว มันถึงได้เป็นทุกข์ ถ้าผู้ใดปรับปรุงใจตัวเองให้เป็นกลางอยู่ได้แล้ว ไม่เป็นทุกข์แล้ว ข้อนี้ผู้ใดทำผู้นั้นก็รู้เองเห็นเอง ผู้ใดไม่ทำผู้นั้นก็ไม่รู้ ต้องทำต้องลงมือทำ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้คนเราจำเอาคำสอนของพระองค์ไว้ เฉยๆ เมื่อจำได้แล้วให้ลงมือ ดัดแปลงกายวาจาใจของตนให้เป็นไปตาม คำสั่งสอนนั้น ถ้าตนดัดแปลงกายวาจาใจให้ตรงไปตามคำสอนแล้วก็ พยายามรักษา ความรู้ความเห็นอันเป็นศีลเป็นธรรมนั้นไว้ อย่าให้มันเสื่อม นี่มันก็เป็นขั้นตอนไปอย่างนี้การปฏิบัติ ถ้าว่าปรับปรุงกายวาจาใจเป็นศีลเป็นธรรมแล้ว ต่อไปก็ประมาทเสียไม่หมั่นทบทวน ไม่หมั่นทำใจให้สงบ เช่นนี้นะสักหน่อยก็เสื่อมแล้วความรู้ความเห็นอันนั้น เมื่อมันเสื่อมจากอนิจจังทุกขังอนัตตามันก็เห็นทุกสิ่งอย่างเป็นของเที่ยงเป็น ของมีความสุขเป็นตัวเป็นตนไปแล้วแบบนี้นะ เมื่อมันพลิกแพลงไป แล้วมันก็ต้องเห็นตรงกันข้ามไป เมื่อมันเห็นตรงกันข้ามอย่างนั้นแล้วมันมีแต่ยึดแต่ถือแล้วแบบนี้นะ เมื่อมันเสียไปสูญหายไปก็เศร้าโศกเสียใจอย่างที่ว่านั่นแหละ เมื่อมีใครด่าว่าติเตียน ดูหมิ่นดูแคลนก็เอาโกรธไม่พอใจ มันก็เป็นอย่างนั้นแหละอันเรื่องความยึดความถือว่ามีตัวมีตนนะ มันก็เป็นอย่างนั้น ถ้าหากว่าผู้ใด มาเจริญภาวนา ทำใจให้สงบ อบรมปัญญาให้เกิดขึ้นแล้ว เช่นนี้มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างตามสภาพความจริงของมัน ความจริงของมันเป็นอยู่อย่างไร ก็เห็นเป็นตามเป็นจริงอยู่อย่างนั้น ไม่เห็นผิดไปจากความเป็นจริงนั้น เช่นนี้แล้ว มันก็ไม่เป็นทุกข์เป็นโศกอะไรดอกจิตดวงนี้นะ มันเป็นทุกข์เพราะเหตุว่า มันไม่เห็นไปตามความเป็นจริงนั่นแหละ มันเห็นเคลื่อนคลาดจากความจริง ของไม่สวยไม่งามอย่างนี้ก็ไปเห็นว่าเป็นของสวยของงามไป อย่างนี้แหละ ก็ของทุกอย่างมันเป็นทุกข์มันทนได้ยากทนลำบาก ทนอยู่ไม่ได้ ก็ยังไปเห็นว่ามันเป็นสุขสบายอยู่ นั่นแหละทุกสิ่งทุกอย่าง มันไม่เป็นไปตามใจหวัง บังคับไม่ได้ เช่นนี้ก็ยังไป งมงายถือว่าเป็นของตนอยู่ หวังว่าจะ ปรับปรุงสิ่งเหล่านั้นให้อยู่ในอำนาจของตนให้ได้ อย่างนี้ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วจะให้ไม่ให้เป็นทุกข์อย่างไรแล้วนั่นเอง ก็เพราะมันไม่เป็นไปตามใจหวังอ่ะ มันถึงได้เป็นทุกข์เดือดร้อนนี่แหละ ดังนั้นน่ะ <coughs> เมื่อความรู้ความเห็นตามเป็นจริงเกิดขึ้นแล้ว ก็ต้องพยายามทบทวนเสมอแหละ ให้ความรู้ความเห็นนั้นมันปรากฏสม่ำเสมออยู่ในจิตใจนั่นนะ อย่าให้มันเสื่อมความรู้ความเห็นอันนั้นนะ ต้องกรวดกาอยู่ทั้งกลางวันกลางคืน ยืนเดินนั่งนอน ก็มีสติสัมปชัญญะ กำหนดรู้ใจในใจอยู่เสมอ รู้ใจในใจว่าใจนั้น ไม่ยึดถืออะไร ว่าเป็นของตัวของตน ใจนั้นปกติรู้ปกติเห็น ตามสภาพความเป็นจริงอยู่อย่างนั้น ทีนี้ ความรู้ความเห็นอย่างนี้นะ เมื่อเห็นอย่างนี้แล้วไม่ใช่ว่า มันจะหลุดพ้นไปทีเดียวเลย ไม่ใช่ว่ากิเลสมันจะหมดสิ้นไปทีเดียวหาไม่ได้ แต่มันเห็นถูกทางเท่านั้นแหละ ทีนี้การที่กิเลสมันจะหมดไปก็เพราะเรา เพียรพยายามเจริญความรู้ความเห็นอันนี้ให้มากขึ้นไปเรื่อยๆเจริญให้ยิ่งขึ้นไป ไม่ให้ถอยหลังไม่ให้เสื่อม เมื่อความรู้ความเห็นนี่มันยิ่งขึ้นไปเท่าไหร่ มันก็มีกำลังกล้าขึ้นไปเท่านั้น เมื่อมันมีกำลังกล้าแล้วมันก็ สามารถ แผดเผากิเลส ตัณหาสารพัดความชั่วร้ายต่างๆอันมีอยู่ในใจนี้ให้เหือดแห้งไป ได้ นี่แหละท่านเรียกว่าตปะธรรม ตปะธรรมแปลว่าทำเครื่องเผากิเลสในกองทุกข์ให้เราร้อนตปะธรรมอันนี้ ต้องบำเพ็ญให้มันมากๆต้องทำบ่อยๆ ทำใจนี้ให้เข้มแข็ง เด็ดขาดลงไปให้ได้แล้วนั่นแหละ ท่านจึงเรียกว่าตปะธรรม ไม่ใช่ว่าความเด็ดเดี่ยวความเข้มแข็งอยู่ที่อื่น ไม่ได้อยู่ในจิตไม่ใช่ ก็จิตดวงเดียวนี่แหละเข้มแข็งจิตดวงนี้เด็ดขาดอะไรต่ออะไรก็ดี อย่าไปเข้าใจอย่างอื่น ฉะนั้น ผู้ใดอบรมจิตของตนให้เข้มแข็งได้ ก็รู้ว่าจิตใจตนเข้มแข็ง รู้อย่างไรรู้ได้อย่างไรอ่ะ รู้ได้ ในเวลาที่ ความชั่วร้ายต่างๆกระทบกระทั่งเข้ามา ความไม่ดีต่างๆความวิบัติต่างๆกระทบกระทั่งมา แล้วไม่หวั่นไหว รู้เท่าทันได้ จิตใจไม่หวั่นไหวไปด้วยความรักความชังความโศกเศร้าเสียใจ ความคับแค้นใจต่างๆหมดนี้นะ เรียกว่าใจไม่หวั่นไหวต่อ กิเลสเหล่านี้แหละ ท่านจึงเรียกว่า อโศกังเป็นผู้ไม่มีความโศก นั่นเนี่ยเมื่อไม่หวั่นไหวแล้วมันก็ไม่โศกเศร้าเสียใจกับอะไรแหละ วิริยังเขมัง เป็นผู้มีความสวัสดีเกษมสารจาก กิเลสดังธุลี หมายความว่าจิตใจนั่น ปราศจากกิเลส ดังธุลีที่ปลิวมา ถูกต้องตามร่างกายสังขารมุนีบรรดาธุลีฝุ่นละอองต่างๆมุนี กระทบมานี่มันก็ไม่ ตื่นเต้นอะไรอันร่างกายนี่ก็ดีเพราะว่าของละเอียด อันนี้ชั้นใดกิเลสอันละเอียดที่สุดนั่น ก็ กระทบจิตของ ผู้รู้แจ้งอย่างว่านั้นให้หวั่นไหวไปไม่ได้เลย ย่อมปราศจากกิเลส รบกวนใจดังธุลี อันจุดมุ่งหมายของการปฏิบัติธรรม ก็ทุกคนคงจะรู้ดี ว่าก็เพื่อชำลอกกิเลสเหล่านี้แหละออกจากดวงจิตนี้ให้ได้ ไม่ได้หมดก็ให้ได้ มากพอสมควร เรียกว่าพยายามเอาละกิเลสนี้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ก็ขอให้พากันตั้งใจลงอย่างนี้ ไม่ว่านักบวชไม่ว่าคฤหัสถ์ก็ขอให้ตั้งใจเหมือนกันแหละ อย่าไปเข้าใจว่าเราเป็นคฤหัสถ์ แล้วจะมาให้เพียรละกิเลส บาปธรรมเหล่านี้ออกจากจิตใจเหมือนกับนักบวช จะไปทำได้อย่างไร เพราะว่ามันยังนอนแช่อยู่ในกิเลส เหมือนอย่างปลามันแช่อยู่ในน้ำบางคนก็อาจจะ คิดไปอย่างนั้นหรือพูดไปอย่างนั้นก็ได้ จริงอยู่ผู้ครองเรือนเรียกว่าเป็นผู้ อยู่ใกล้ชิด กับกิเลสตัณหาจริงๆแหละเรียกว่าแช่อยู่ในกิเลสตัณหาเหมือนอย่างปลาแช่อยู่ในน้ำก็จริงอยู่หรอก แต่ว่า ก็ทำให้เป็นปลาตัวฉลาดบ้าง อย่าไปหลงเหยื่อล่อที่เขาเอาเกี่ยวเบ็ด แล้วหย่อนลงไปในน้ำ ต้องพิจารณาให้เห็นภัยอันตรายของชีวิต ปลาที่ฉลาด ก่อนมันจะงับเอาเหยื่อ อันใดมันจะต้องพิจารณาให้ละเอียดซะก่อน เมื่อเห็นว่ามันปลอดภัยแล้วมันก็จึงงับเอาอาหารนั้นมากิน ถ้าตัวใดที่เห็นแก่ปากแก่ท้องเห็นแก่ความหิวอดทนความหิวไม่ได้ พอเห็นเหยื่อเข้าเท่านั้นไม่พิจารณาหน้าหลัง ก็งับเอาไปกินเลยเนี่ย เบ็ดมันก็เกาะปากเอาไว้ท่าน ก็ต้องเป็นอาหารของมนุษย์ไป อันจิตใจของคนเราก็เป็นอย่างนั้นแหละ บุคคลผู้ที่ไม่ได้ฝึกใจให้สงบให้ตั้งมั่นแล้ว ส่วนมากทำอะไรมักจะวู่วามไปเลย เพราะว่าใจมันด่วนใจมันเลื่อนลอย เมื่อใจเลื่อนลอยแล้วการทำอะไรพูดอะไรก็ไม่ค่อยสม่ำเสมอแล้ว ไม่ค่อยละเอียดละออ ทำอะไรก็วู่วามไปแหละพูดอะไรก็ไม่ได้ระวังหน้าระวังหลัง ไม่นึกว่าคำพูดของตนมันจะไปเสียบแทงผู้อื่น ให้เจ็บให้ปวดอย่างไรไม่คำนึง ดังโบราณท่านกล่าวไว้ว่า ลูกเอ๋ยอย่าไปกินสมบาก สมอยาก อย่าปากสมเครียด ไม่ทำตามคำโบราณที่ท่านสั่งสอน ก็ย่อมเกิดโอทภัยขึ้นมา ภัยเกิดจากปากเกิดจากคำพูด มันก็ย้อนมาถึงตัวเองตัวเองก็ได้รับความเดือดร้อนในภายหลัง นี่เราต้องระมัดระวังนะ ธรรมดาผู้มีใจตั้งมั่นแล้ว มันย่อมระวังความประพฤติทางกายทางวาจาให้สม่ำเสมอ มันย่อมรู้ว่าทำอย่างนี้พูดอย่างนี้มันผิดมันรู้แล้วมันไม่ทำไม่พูด รู้ว่าทำอย่างนี้มันถูกต้องพูดอย่างนี้มันเป็นประโยชน์ ก็ทำไปตามที่รู้ที่เห็นว่ามันเป็นประโยชน์นั้น นี่ธรรมดาผู้มีใจตั้งมั่นลงไปแล้ว ไม่ค่อยผิดพลาดทำอะไรพูดอะไรนะ เมื่อเป็นเช่นนี้จิตใจก็ไม่ได้รับความเดือดร้อนเพราะการทำการพูดอันผิดพลาดนั้นเลย ใจก็เป็นปกติอยู่ได้ เมื่อใจเป็นปกติตั้งมั่นอยู่ได้แล้ว อะไร กระทบกระทั่งเข้ามามันก็ไม่หวั่นไหวไม่ตื่นเต้นแล้วบัดนี้ นี่แหละต้องเป็นการทดสอบด้วยตนเอง เรื่องที่ว่าตนเองนั้นมีใจตั้งมั่นต่อศีลธรรมเพียงใด หรือไม่ตั้งมั่นเพียงใด เช่นนี้นี่เป็นการทดสอบไปในตัวเลย เพราะฉะนั้นอย่า ไปคิดว่า เขาเบียดเบียนเรา เขาไม่หวังดีต่อเรา เขาไม่เคารพนับถือเรา ไม่ควรวิตกอย่างนั้น ถ้าหากว่าถูกนินทาว่าร้ายถูกกระทบกระทั่งมา ดีแล้วจะได้ทดลองกำลังปัญญากำลังใจว่า หนักแน่นเพียงไหน เพราะว่าพระพุทธเจ้าสอนให้ละความชั่วอย่างนี้ ไอ้ความชั่วที่ตัวคิดขึ้นมาเองก็สอนให้ละ แล้วความชั่วผู้อื่นหยิบยื่นมาให้ตน ตนก็ละ ไม่ถือมั่นเอาไว้ นี่นะคำว่าสอนให้ละความชั่ว ไม่ใช่ละแต่ความชั่วที่ตัวคิดขึ้นอย่างเดียวนะ ความชั่วผู้อื่นที่หยิบยื่นมาให้ก็ไม่เอา ไม่รับเอาไว้ในใจ ทำได้อย่างนี้มันก็สบายใจไม่ใช่เหรอ ลองคิดดูให้ดี สบายใจแล้ว บางคนก็จะคิดว่า อยู่กับคนหมู่นี้ไม่สบายเลย มีแต่รบกวนกัน มีแต่เรื่องยุ่งยาก ถ้าไปอยู่กับหมู่นั้นเห็นจะสบายดี อ้าวคันไปอยู่กับหมู่นั้นแล้วบัดนี้ พอมีเรื่องอะไรกระทบกระทั่งมาเอ๊ะหมู่นี้ก็ไม่ดีเหมือนกันนะ ไม่ไหวหรอกเรา ในที่สุดคนผู้นั้นไม่มีที่อยู่เลยในโลกอันนี้ นี่แหละคนใจไม่ตั้งมั่นขาดปัญญา อยู่ที่ไหนก็เดือดร้อน ต้องสังเกตดู อันนั้นไม่ใช่นักต่อสู้อันนั้นนะ เป็นนักขี้ขลาด ยอมแพ้ต่ออำนาจของกิเลสและความชั่ว ต่างๆนั่นไม่ใช่ทางพ้นทุกข์พึงเข้าใจกัน ทางพ้นทุกข์นั่นคือเรามาฝึกจิตใจให้มันสงบให้มันตั้งมั่นลงไป ต่อกุศลคุณงามความดี และเมื่อเวลามีเรื่องชั่วร้ายอะไรกระทบกระทั่งเข้ามา แล้วก็อดกลั้นทนทาน ไม่หวั่นไหวไปตาม ต่อจากนั้นก็ใช้ปัญญาพิจารณาเรื่องที่ กระทบกระทั่งมานั้น ให้มันเห็นแจ้งชัด ว่าเรื่องเช่นนี้นะไม่ควรยึดถือเอาไว้ให้มันเห็นอย่างนั้นเลย เพราะเรื่องชั่วร้ายไปยึดถือไว้ทำไมอ่ะ ถ้าไปยึดถือเอาไว้ก็มีแต่จะเผารนจิตใจนี้ให้เป็นทุกข์เดือดร้อนไปเท่านั้นเอง ไอ้อย่างนี้นะจึงเรียกว่าเป็นผู้ อันนี้ เรียกว่าเป็นผู้ฝึกตน ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้พึ่งพากันเข้าใจ จะไปทำใจให้อ่อนแอ เลื่อนลอย ไปอยู่อย่างนั้นใครว่าดีก็ยินดีไปตาม ใครว่าร้ายก็ยินร้ายไปตามเสียใจไปตาม ทำอะไรผิดหวังลงก็เสียใจเศร้าโศก อย่างนี้ไม่แล้วไม่ใช่หนทางแล้ว ไม่ใช่หนทางที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนเลย ยกตัวอย่างเช่น พระองค์เสด็จเข้าไปประทับอยู่เมืองโกสัมพี บังเอิญ มเหสีของพระเจ้าอุเทนนั่นรังเกียจพระองค์อยู่แต่ก่อนแล้ว เพราะพระองค์ทรงแสดงธรรมตำหนิรูปกายอันนี้ว่าไม่สวยไม่งาม แต่เขาถือว่าเขามีรูปสวยรูปงามมาก จึงได้โกรธพระองค์ ผูกอาฆาตไว้ในใจ พอได้มาเป็นอัครมเหสีของพระเจ้าอุเทนในเมืองโกสัมพีแล้ว ได้โอกาสก็เลยจ้างคนไปตามด่าพระองค์กับพระอานนท์ จนพระอานนท์รำคาญนะ กราบทูลขอให้พาหนีไปที่อื่น พระองค์ทรงรับสั่งว่า ถ้าว่าเราหนีไปที่อื่นล่ะ แล้วไปที่อื่นอีกเราจะว่าไงอ่ะ เขาก็ด่าอีกอย่างนี้ แล้วเราก็ไปเรื่อยๆว่าพระอานนท์ทูลนะ พระองค์จึงได้ทรงรับสั่งว่านั่นไม่ใช่ วิสัยของนักปราชญ์บัณฑิต ธรรมดานักปราชญ์บัณฑิตนี่ จะต้องไม่หวั่นไหว ต่อคำนินทาว่าร้ายต่างๆให้ทำตัวเหมือนอย่างช้าง ศึกของพระราชา ที่อดทนต่อลูกศรที่เขายิงมาแต่ในทิศทั้งสี่ ไม่สะทกสะท้านไม่หวั่นไหว ไม่นานหรอก เรื่องอย่างว่านี่น่ะ จะระงับไปภายในวันที่7อานนท์จงอดทนไปก่อน ต่อจากนั้นมาเขาก็ด่าอยู่เพียงแค่7 วันเท่านั้นแหละ ในที่สุดก็ไม่มีคนด่าอีกแล้วเงียบไปหมดเลย เพราะว่าคนเราได้ไปด่าพระองค์นี่ พระองค์ก็สั่งสอนเอา พอพระองค์สั่งสอนเขารู้สึกตัวแล้วก็งดด่า ไปอย่างนั้นแหละ แต่ทีแรกก็รับจ้างเพื่อน ไม่รู้ว่ามันเป็นบาปเป็นโทษ อยากได้เงินก็ถึงไปด่า มันนี่พอพระศาสดาทรงตรัสว่าการกล่าววาจาหยาบคายอย่างนี้มันเป็นบาปเป็นโทษ เขารู้สึกตัวแล้วก็งดเลยไม่ด่าไม่ว่า นี่แหละพระพุทธเจ้าได้ทรงบำเพ็ญมาเป็นตัวอย่างของ พุทธบริษัททั้งหลายแล้ว ดังนั้น พุทธบริษัททั้งหลายควรพากัน พยายามประพฤติปฏิบัติไปตามปฏิปทา ที่พระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญมา และพระสาวกทั้งหลายพุทธบริษัทแต่ครั้งพุทธกาลนู่น ท่านบำเพ็ญเป็นตัวอย่างมา แล้วมากมายถ้าจะหยิบยกเอาเรื่องราวของท่านนั้นมา แสดงในที่นี้ก็รู้สึกว่ามันมากเกินประมาณ หยิบยกเอามาเพียงเป็นบางเรื่องนี่ก็พอเป็นอุทาหรณ์ พอเป็นคติเครื่องเตือนใจได้แล้ว นี่นะไม่ใช่เป็นธรรม คุณธรรมต่ำๆนะคิดดูให้ดี บุคคลผู้มีใจตั้งมั่นไม่หวั่นไหวต่อคำสรรเสริญนินทาว่าร้ายต่างๆหมู่นี้นะ ท่านว่าเป็นบุคคลผู้มีกิเลสน้อยเบาบางมาก จึงได้มีใจตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ต่อโลกธรรม ดังกล่าวมานั้น เรียกว่าเป็นผู้มองเห็นสภาวะสังขารทั้งหลาย คือสภาพที่ถูกปรุงแต่งขึ้นเป็นคนบ้างเป็นสัตว์บ้าง เป็นต้นไม้ใบหญ้าเป็นภูเขาโลกอเป็นแม่น้ำลำธารอะไรต่ออะไรหมดนี้นะ มันก็เป็นอยู่อย่างนี้ ไม่ใช่ของใคร มันเกิดมาแล้วมันก็แปรปรวนแตกดับไปอยู่อย่างนี้ ไม่ใช่ของใครไม่มีใครเป็นเจ้าของอย่างแท้จริง เป็นได้เพียงว่าสัตว์โลกทั้งหลายมาอาศัย สภาวะธาตุสภาวะธรรมเหล่านี้อยู่ ชั่วระยะหนึ่งเท่านั้นแล้วก็จากไป อันผู้มีปัญญาท่านก็มาอาศัยโลกธาตุอันนี้เพื่อสร้างบุญบารมี ให้แก่กล้าไปทุกชาติทุกภพไป ทีนี้เมื่อท่านสร้างบารมีเต็มบริบูรณ์แล้ว ท่านก็สามารถละอาสวะกิเลสให้หมดสิ้นไป กระดับขันเข้าสู่พระนิพพานไปก็ไม่ต้องมา ยุ่งยากลำบากอยู่กับโลกอันนี้ต่อไปอีก ผู้ใดมัวเมาประมาท ไม่เข้าหาสมาคมนักปราชญ์บัณฑิตไม่ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า ผู้นั้นก็หลงโลกหลงสงสารอันนี้อยู่ หลงสมมุติหลงบัญญัติของโลกอันนี้อยู่ แล้วก็คล้องอยู่ในโลกนี้เสวยสุขบ้างเสวยทุกข์บ้าง ปนเปกันไปในสงสารบางทีก็เสวยทุกข์มากกว่าความสุข บางทีก็เสวยความสุขมากกว่าความทุกข์ไป อยู่อย่างนี้ ถ้าหากไม่ได้พบพระพุทธเจ้าไม่ได้ฟังคำสอนพระพุทธเจ้า ตราบใดแล้วก็จะพ้นทุกข์ไปไม่ได้เลย จะได้เสวยทุกข์ทนทรมานไปในสงสารดังกล่าวมานี้ ดังนั้นแหละผู้ใด ได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าได้รู้แนวทางปฏิบัติ ดังแสดงให้ฟังมานี้แล้วลงมือปฏิบัติตามได้ชื่อว่าเป็นผู้มีลาภอันประเสริฐ ควรพากันรักษาลาภอันนี้ไว้ให้มั่นคงต่อไป ดังแสดงมา ขอยุติลงเพียงเท่านี้